This presents The Friendly Neighborhood โอเค เรากด Enter นะครับ New Game กันเลยดีกว่า ไปที่สล็อตแรก เราต้องเลือกแบบ normal อยู่แล้ว เราระดับเทพอยู่แล้ว สวัสดีครับ เราอยู่กับ Allrora นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า The Friendly Neighborhood Version Demo นะครับ เป็นเกมแนว FPS ต่อสู้ยิงนะครับ เป็นเกมใหม่สามารถโหลดได้แล้วในสตรีมมิ่งเลยนะครับ ก่อนอื่นเราจะไปเล่นกันเราต้องมาปรับแสงกันนิดนึง โอเค เรา continue ต่อกันเลยดีกว่าครับ อันนี้ก็คือการปรับความสว่างเหมือนเดิมนะฮะ เราก็เน้นสว่างสว่างเอาไว้ก่อนนะครับ เราจะได้เห็นบรรยากาศได้อย่างชัดเจนนะ โอ้ โอ้โห เฮ้ย เราอยู่ที่ไหน เราเหมือนกระเด็นมา อ๋อ ลงมาจากท่อ เอ้ย อุ้ย ยิงได้ด้วย เหมือนเป็นอะไรอะ A B C 1 2 3เฮ้ย ด้านซ้ายเดินไปตรงไปก่อนดีกว่าครับ
Oh dear, oh my. You seem to be stranded in the basement. Or I'll take my chances.
รู้สึกว่าพูดเยอะไปแล้ว พูดเยอะไปแล้ว เอ้ย ไม่ไหวแล้วนะ โอเค เรามีอะไรไม่รู้ครับ เก็บมาก่อน โอเคขอบคุณครับ ด้านนี้มีอะไรหรือเปล่า โอเค เราเปิดประตูกันดีกว่านะครับ Open ว้าวมืดตื้อๆเชียว เอ้ย เสียงอะไร นี่เหมือนเราจะอยู่ที่ไหน เอ้ย เดี๋ยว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 คุยกันก่อน คุยกันก่อน คุยกันก่อน โอเค มันสอนแบบว่าวิธีการมัดนะ นี่มัดเข้าไป เอ้ย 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 พูดมากว่ะ ไม่ไหวแล้วนะ จับมัดดิ พูดมากเหลือเกิน นี่อะไร อะไร โอ้โห กระสุนเราเหลือแค่หนึ่งนัด ตายแล้ว ตายแล้ว มีทางไหนให้เราไปได้บ้าง ลูกศรชี้ไปทางนี้ โอเค เราจะเดินไปทางนี้กันนะ อุ้ย ภาพถือบอกได้เลยว่าภาพดีนะ ผมชอบภาพมากเลย ภาพมันน่ารักน่ารักอ่ะ เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เสียงอะไร เดี๋ยวก่อนนะ แอบส่องก่อน โอ้โห my god คุณผู้ชม อะไรอ่ะ จะโดนทุบไหมอ่ะ อันนี้คืออะไร ต้องไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวนะ เราสามารถ อันนี้คือจุดอะไรครับ อุ้ย คุณผู้ชม เขาทำอะไรอ่ะ โห เขาเหมือนเขาหงุดหงิดอะไรมาหรือเปล่า <laughs> เหมือนจะไปไม่ได้ใช่ไหมอันนี้ทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้เลย อันนี้อะไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปก่อนมีทางอื่นไหม อันนี้อะไรครับ ทำอะไรไม่ได้เลย เปิดอีกตัวนึง นี่อะไรเข้าได้ไหม อ๋อเปิดนี่ได้ เดี๋ยวก่อนนะ สวยไม่ใช่เปิดให้มันมากระทืบกูนะ <laughs> เฮ้ย What the fuck เชี่ยแม่งน่ากลัวชิบหายเลย นั่นอะไรอ่ะ เดี๋ยวว่าโอเคเดี๋ยวเราขึ้นมาตรงนี้ก่อน อันนี้อะไรอ่ะ ดูเหมือน มีชิ้นส่วนอะไรหายไป เหมือนเราต้องหาอะไรมาใส่หรือเปล่าครับ แล้วว่าแต่ อันนี้คืออะไร ประกอบร่างเข้ากับเครื่อง เราต้องหาอะไรมาประกอบสักอย่างหนึ่ง อันนี้ หยิบไม่ได้ นี่อันนี้อะไรอ๋อหาของก่อนหาของเก็บให้หมด เก็บไม่ได้ เก็บสวย นี่เรามีอะไรไหม นี่อะไรเปิดได้ไหม ไม่ได้ เปิดได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้ เปิดไม่ได้สักที่เลย เฮ้ย นี่หรือเปล่า นี่อะไร โอ้ my god ขี้เกียจอ่าน <laughs> เก็บมาก่อน กด F เพื่อดู Notepad นะ แล้วกด E เพื่อ continue โอ้ shit คุณผู้ชมไม่อ่านได้ไหม <laughs> ยาวอ่ะเกียจอ่าน ปุ๊บ เหมือนเราจะต้องหาคล้ายๆกับดาวกระจายสักอย่างหนึ่งนะ บาโบ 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 มึงพูดมากขนาดมึงโดนมัดมึงยังพูดมาก ฮัลโหล อะไรฮะ เก็บให้หมด บนไร เหลือนัดเดียวเนี่ย เอ้ย fuck เช็ดเช็ด ไม่ไปก็ได้เจ๊เราเข้าประตูนี้ก่อนครับ นี่เราเฮ้ยเรากลับมาประตูแรกเลยนี่หว่า เดี๋ยวก่อนนะอันนี้เรายังไม่ลองเข้า เหลือประตูนู้นนะที่ยังไม่ได้เข้า ลองประตูนี้ดู ล็อกนะครับ เดี๋ยวนะ อ่าฮะ อ่าฮะ กระสุนไม่มีแล้ว ใจเย็นๆนะทุกคน เก็บ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้มัน magazine หรือเปล่า มันน่าจะ reload ได้นะ เช็ด เอาเลยเช็ด reload กระสุนยังไง เหมือนจะ reload กระสุนไม่ได้คุณผู้ชม แต่เรามี magazine อยู่มันน่าจะ reload กระสุนได้นะ แต่เราไม่รู้ว่ามันต้อง reload ยังไงนี่สิปัญหาเลย เปิดประตู เอ๊ะเรามาอยู่ที่ไหนครับ ได้เวลา ขนของ เก็บให้หมด เก็บให้หมด เอ้ย ได้เงินมาเว้ย เก็บให้หมด สวยครับ แม่บรรยากาศมันช่างชิล โอ้ย shit it's so cool โคตรเท่เขาบอกว่าเราสามารถกดปุ่มสี่เหลี่ยมเพื่อสลับปืน สี่เหลี่ยม ผมใช้คอมเล่นฮัลโหล ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เก็บ นี่อะไร เก็บให้หมด อันนี้คืออะไรครับ ใส่ได้ไหม มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ กระสุนหรือเปล่า ไม่ใช่ อันนี้อะไร เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ You what the fuck is you อ๋อ มันจะเป็นแพ็กกระสุนนี่ว่า โอเค เราเอาแพ็ก R มาใช้ก่อน อันนี้เราสามารถดูอะไรได้บ้าง เก็บไปก่อน ค่อยอ่านที่หลัง โอเคครับ เราจะเข้าไปบู๊กับมันต่อ เดี๋ยวก่อนนะ อย่านะ ขอไปฝั่งนู้นหน่อยครับโอ้เจ็ดเจ็ดเจ็ดโอ้เสียงมึงหลอนได้ใจมาก อันนี้ครับ ไปเฝ้าประตูอะไรอยู่แล้วเราลองเข้าไปดูกัน เอ้ยเหมือนจะเป็นห้องน้ำหรือเปล่า ไม่น่าใช่ อุ๊ย สวัสดี เก็บให้หมด เก็บให้หมด อันนี้ยิงไหมยิงไหม ใส่ไปเลย ใส่ไปใส่ไปเลย ใส่ไปดิ ใส่ไปดิ บวกเข้าไปมัดให้เรียบร้อยนะครับ เผื่อเราจะขึ้นตรงนี้ได้ ขึ้นไม่ได้แฮะ ไป เดี๋ยวเรากลับไปที่ห้องที่มันเป็นกล่องแล้วเราต้องใส่ดาว ใส่ได้ไหมเอ้ยอะหรือว่าเอาไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับรูปดาวเนาะปึ๊บ เอ้ย สวยว่ะ เอ้ย อะไร ยิงอะไร ยิงอะไร กูชี้กำแพงก่อน กูชี้กำแพงก่อน โอ้เชดเคเราต้องแล้วไงต่อ เราได้กล่องมาแล้ว แล้วเราต้องเอากล่องไปที่ไหน Welcome welcome โอ้ย โอ้ fuck โอ้โห my god เชี่ย กูตาย มึงแยกร่างได้ก็ไม่บอก โอ้โห เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ พูดมากรอบสองแล้วนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะ อันนี้ก็เป็นการรีวิวแบบคร่าวๆนะครับสำหรับเกม Friendly Neighborhood นะครับเวอร์ชัน demo นะครับ ก็สามารถโหลดได้แล้วนะครับ ใน Steam ก็ไปหาเล่นกันได้นะครับ ภาพก็โคตรสวยเลย แล้วก็มีตัวประหลาด อะไรก็ไม่รู้ ซึ่งเขาทำหน้าที่เหมือนขัดขวางเราไว้ เราก็สามารถที่จะ ใส่เดี่ยวได้อยู่แล้วนะครับ ก็ค่อยๆไขปริศนาแล้วก็ ตะลุยด่านไปนะครับ Let's see เอ้ย มัดเข้าให้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเจอกันใหม่ EP ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนลาตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ เจอกันนะครับผมบาย